หนึ่งในกิจกรรมเวลาหาไอเดียทำคลิปหรือเพจของผมก็คือการไล่ดูภาพคอนเซปต์อาร์ตของหนังภาคต่างๆครับ ล่าสุดมีภาพหนึ่งที่ผมเพิ่งเคยเห็นที่ต้องตาผมมากก็คือภาพเจไดผู้หญิงขี่ยาน X-Wing และใช้ไลท์เซเบอร์ในการทำลายยาน Star Destroyer จากข้างใน ซึ่งผมชอบมากเลยหยิบไปใช้เป็น cover ของ Facebook Page Hyperspace Tales ด้วยครับ ภาพนี้เป็นภาพคอนเซปต์อาร์ตที่วาดขึ้นในการพัฒนาหนังภาค Force Awakens ตัวละครที่เราเห็นในภาพนี้น่าจะคือคิระหรือว่านางเอกในคอนเซปต์แรกๆก่อนที่จะกลายมาเป็นเรย์นั่นเองครับ ผมค้นหาต่อไปเลยเจออีกภาพเป็นฉากซูมออกมาที่น่าจะเป็นผลลัพธ์จากภาพแรก ที่เราเห็น Star Destroyer ถูกทำลายจากการใช้เทคนิค lightsaber ดังกล่าว หลายคนอาจจะบอกว่าคอนเซปต์อาร์ตเนี่ยดูเวอร์เกินไปมาก ซึ่งผมเห็นด้วยเต็มที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับ ดูแล้วเหมือนควรจะอยู่ในอนิเมะมากกว่าในหนัง หรือถ้าจะมีอะไรใกล้เคียงที่สุดก็คงจะเป็นการที่ Star Killer ในเกม The Force Unleashed ที่ใช้พลัง Force ดึงทำลาย Star Destroyer แต่ต้องอย่าลืมว่านั่นคือหน้าที่หนึ่งของคอนเซปต์อาร์ตคือใช้ในการเสนอไอเดียให้ทางผู้สร้างหนังได้เลือกใช้ และแม้สุดท้ายไอเดียนี้จะไม่ได้ถูกใช้ แต่ก็ดูจะกลายเป็นแรงบันดาลใจให้ฉากที่เรย์กับฟินขับ Millennium Falcon เข้าไปในซากยาน Star Destroyer ในหนังภาค เจ็ด แทนครับ แล้วทุกคนมีคอนเซปต์อาร์ตไหนของ Star Wars ที่เคยเห็นแล้วคิดว่าน่าสนใจบ้างไหมครับ อย่าลืมเล่าให้ฟังหน่อยในคอมเมนต์แล้วก็อย่าลืม Subscribe Hyperspace Tales ไว้สำหรับทุกเรื่อง Star Wars ครับ